หมี่ซั่วนี่ยายแซ่บต้องไปนั่งกินกลางถนนซะก่อน ไปถ่ายคลิปนำอั่น ซอยคลองตันพี่น้อง ซอยคลองตัน
อันนี้แบบไม่ใส่พริกสำหรับเด็ก
นี่เด้อหมี่ซั่วเด้อ เดี๋ยวจะข่อยจั่งสิย่างมาใหม่เด้อพี่น้อง ปื้อไปไสปื้อเด้
เยอะมากค่ะ
บ่ พาพี่น้องไป เป็นบรรยากาศ ซอยคลองตันนะพี่น้อง ซอยคลองตันนะพี่น้อง อ้าวไปไสเบิดล่ะ ซอยคลองตันนะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อซอยคลองตัน ผู้ใดขี่มาแฮงก็ต้องเบรก ซอยนี้ไผมาแฮงบ่ได้ต้องเบรก น่ะอันนี้ซอยกำนันไพพี่น้อง <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่งง มื้ออื่นบ่สิไปหาไอ้ล่าน่ะ บ่ รถไผล่ะสิไปบาดนี้ ก็สิรถไอ้ไผตั่ว ซอยกำนันไพเด้อเฮ็ดที่นางคิดเลขคิดบวกเงินเดือน อยู่ไสโคกเด้
ไม่หยังคะ
อันกินหมี่ซั่ววันเกิดน้องอัน น้องหยังเกาะน้องอัน
การ์ตูนอยู่ต่าง
การ์ตูนถือเลย พี่น้องเอ้ยกินเด้อให้เดินหน้าใหญ่กินเด้อพี่น้อง
กินบ่ได้บ่มีแขว
กลับกล้องกันได้บาดนี้น้องเอา ซอยคลองตันนะพี่น้องไผขี่รถมาก็อย่าละ ข้อยสินั่งตันไว้นี่ละ
มีแต่ รุ่นน้อยแบบบอจนถึงหัวงอก
ข้อยนั่งตันไว้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ เมื่อยเนาะจะแม่นนั่นคือจะแม่นเฮาเฮ็ด
เท่าไหร่บ่ลุง
อีอ้ายอ้าย
ก็สิบ่รถ
อ้ายเป็นจั่งใดอ้าย
ก็สิบ่รถอั่น
ยืมนี่เด้
อ้ายก็อยู่หั้นตั่วก็จ๊องงอกจ๊องแงกอยู่หั้นล่ะ
ยืมยืมยืมไอ้เต้า
หิวข้าวแอ่วกินข้าวอยู่หั้นล่ะ
ยืมไอ้เต้า
ยืมหยังเต้าก็มีอยู่ <laughs> โอ้ออกกล้องเลย วางกล้องกันเด้อพี่น้อง เต้าก็มีอยู่อั่น เต้าต้องส่งหนี้หนอดเดือนละ5,000เด้ ยืมนำหนอดน่ะ ดอกร้อยละ
สิเว้าออกสื่อ
โอ้สวัสดีหนึ่งท่านนะครับหนึ่งท่านนะมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ
นี่เด็กส่งเขาแล้วบ่
ไหน
เจ้าของเค้กนี่ <laughs> มันระวังแค้นเด้อบ่มีน้ำ
ตาขาวๆอยู่พี่น้อง เป็นยินยังอยู่
บักลาบักลาเฮ้ยเอาทีวีนะเอาทีวีนำไอ้น้องเลยเด้อ
เมืองร้านข่อยพี่น้องร้านข่อย พ่อใหญ่ศรีพี่น้องพ่อใหญ่ศรี
ไปบ้านสนิทสนิทกัน
เอาไปกินนี่ไปกินเอา ไปโดนกินอยู่วันบ่เผ็ดนี่ ไปโดน เอา เอา
ไม่กินครับ
เอาให้เลยถ้วยนี่
กินไม่เป็นครับ
มีส่วนพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ดังมันก็บ่เป็นหยังดอก
จะมีไหมแม่
เอาเลย
เตรียมบีได้พี่น้องน้องสาวข่อยพวกกี่ไร่น่ะ เฮ็ดซ่องกับบ่ดังจักเทื่อ
เนาะ
พี่ย่างมาทางพี่
บอกเขาสิมาล่องขึ้นรถไอ้ซอย
เอากล้องอยู่หัน กล้องอยู่หันแหมกล้องก็สิตกแตก
เอาสมอ
แม่น หน้ารถน่ะ
โอ้รถโอ้มันคือตามแท้ เนาะ มันอยู่พุ่งไหม
มันเป็นจ่อๆหย่อบ่ออกเลยเนาะ
มันบ่เผ็ดเอามาเธอ
เออมันหย่อ
อีหลาอีหลาอีหลามาเล่นอันโยกโยกใส่เล่น
อันนี้มันยับเข้ามาหาเขาโพดบ่
มันเป็นหย่อก็บ่ออกแท้เนาะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าเปิดอันนี้ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ซอยอันคนสมัยหลายเดี๋ยวมันถามแม่
<laughs> ของแท้เด้อพี่น้องนี่
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ ได้อาหารแรงแล้วนะคะ
มาพี่
ไปแกงเหรอ
<laughs>
วันนี้คือเมนูแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
เป็นเมนูแกงผักขี้เหล็กบ่เนาะ
ใช่ค่ะ ขี้เหล็กใส่หนัง
โอ้ หมี่ซั่วจุ่มจัง หาโคกมากินมาบัด
ฮะ
เอาไว้หน่อย คุณแม่ทำยังไงมันต้องทำยังไงมันแอบไม่ได้
พอกินเป็นเป็น
เปิดอะไรก็ไม่ได้ มันเปิดตู้ได้เท่านั้น พี่รู้ไหมพี่แป้งเล่น โฮโลวีน
วัยรุ่นประจำซอย
โฮโลวีนอ่ะมันอยู่ในนั้น จะไปไหนดีอ่ะ นี่ไหม
ให้ได้หลายกว่าหมู่
ไม่ได้รัก
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เฮ็ดเอาค่าให้ค่าหน้าเนาะ อันนี้ค่าให้ค่าหน้า
ออกจากระบบ
เฮ็ดเอาค่าให้ค่าหน้าเนี่ย เบอร์โอ้ลงทะเบียนจังซี่ตัวนี้ วิธีลงทะเบียนค่าให้ค่านา ลงผ่านอินเทอร์เน็ตเลยเนาะ เป็นไลน์แม่นบ่
ถ้าก็มีแต่เลยมาลกเขาบ่เป็น
เป็นไลน์เด้อพี่น้อง
บ่ได้เพิ่นต้อง
ลงผ่านไลน์
พุ่น
ก็จะลงผ่านไลน์ไปเลยนะฮะ นี่ลงผ่านไลน์ไปเลยเด้อพี่น้อง
เปิดมาอยู่แต่ว่าบ่ได้เปิด
เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องผู้ใดมีไร่มีนาน่ะ นี่แบบนี้ล่ะ ผู้ใหญ่เราเฮ็ดอยู่นี่ อันลายเซ็นเนี่ยหมายถึงเขามาลงแล้วแม่นบ่
ลงเลย
เนี่ยผู้ใดมีลายเซ็นล่ะลงแล้วเนี่ย โปร่งใสนะ ไม่ใช่โปร่งโปร่งซึ่งนะ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะต้องโปร่งใสไม่ใช่โปร่งโปร่งซึ่ง ที่ได้โคกดีสุด
เอาขึ้นมาจากไส
โอ้ยหนูสิแกงไปกิน
อันนี้เจ้าสั่นเอาของ
ผักบวบ
ถ้ายายหนูถึงไปแกงไปกินมื้ออื่น
ผู้ใดอ่ะ เอาไว้ให้ เอาซอยแล้ว
อืม
ซื้อซอยกันเนาะงานก่อสร้างมันกับซื้อซอย
อืม นี่ตัว
ถุงเท่าไรล่ะถุงละ10 บาท
ถุงละ 10
10 บาทนึงไง
10 บาท
เก็บใหม่ๆเนาะ
10 บาทนะเด้อ
อืม เก็บใหม่ๆ
ใหม่ๆ ไปลวก
อะไร
ก็เพื่อแล้ว มีไม่หลุนนะพี่น้องนะไม่หลุนครับ
นั่งกินกันตรงเตียงอ่ะเด็กๆขึ้นไปเลยลูก
เอาวิ่ง
นั่งกินตรงนั้นเดี๋ยวเอาไปให้
โอ้ห่อนห่อนห่อน ไรสันๆพี่น้องพอกันไรนะครับสวัสดีครับ เด้อกินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้อง
ลูกสาวมาแรกกันนะ เหรียญ10กันนะ